เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เออ ไมล์เท่าไหร่แค่ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบเก้า กิโลเมตร ใหม่จริงใหม่จริงแบบขับไปไหนมาบ้างอยากรู้ขับขับแค่วนในหมู่บ้านหรือเปล่า ไปต่างจังหวัดกับแฟนสองคนอะไรเงี้ยชอบ outdoor แบบนี้ก็น่าจะได้อยู่แล้วหลังเลย ขับเบา เออไฟเบรกดวงที่สามเหมือนเทพสามตาในหนังเรื่องลองของที่แบบมันดึงออกมา เคยดูเป็นแบบ multifunction ด้วย เพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้เลย ไม่ต้องไปสาระแนยุ่งกับอะไรตรงนี้สักเท่าไหร่ เวลาขับรถอะให้ สวัสดีครับเบนนะฮะวันนี้เรามารีวิวนะฮะเจ้า Suzuki Swift นะฮะ หนึ่งจุดสอง จี แอล ปี สองพันสิบแปด ตัวนี้นะฮะสีแดงสวยมากอ่ะมาดูใกล้ๆเลยนะฮะเดี๋ยวจะบอกราคานะฮะราคาน้องตัวนี้นะฮะจะอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับส่วนราคาป้ายแดงเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นหกพัน บาทอ่ะอยากรู้ใช่ไหมว่าต่างกันเท่าไหร่ไม่บอกหรอกเพราะว่าทุกคนน่าจะมีเครื่องคิดเลขน่าจะคิดเองได้อ่ะมาพร้อมกับไฟฮาโลเจนนะฮะแล้วก็ไฟ Daytime Running Light นะฮะนี่ไม่มีตัดหมอกนะครับไม่รู้จะมีตัดหมอกไปทำไมเนาะเพราะว่าไม่ได้ขับรถแถวหมอกไม่ได้มีหมอกกับประเทศไทยไม่ได้มีหมอกเยอะขนาดนั้นอะไม่มีก็ไม่เป็นไรทุกคนไม่ต้องคิดมากอ่ะสีแดงอย่างที่บอกไว้ใครที่เป็นสายดูดวงและใครที่เป็นสายมูอย่าลืมไปดูดวงมาแล้วถ้าดูดวงมาแล้วเขาบอกว่าสีแดงเข้าเนี่ยต้องซื้อเลยนะคันนี้เพราะราคาถูกมากแล้วก็ยังปีรถใหม่อยู่ด้วยนะฮะ
Okay. Okay.
เออ มาดูในส่วนของล้อกันดีกว่านี่นะฮะล้อนะฮะเป็นล้อแม็กใหม่นะครับยางใหม่นะฮะของ Evo นะฮะใช่ไหมใช่ Evo ไหมตากล้อง Evo Evo เออ แม็ก Evo แม็ก Evo นะฮะต้องถามตากล้องสีเทาสีเทาสวยงามนะครับยางนี้ยังไม่เคยผ่านการขับมาก่อนเลยนะยังซิงซิงอยู่เลยใครอยากมาเปิดซิงน้องมาเปิดได้เลยนะ น้องยังเป็นแบบสาวพรหมจรรย์นี่นะฮะด้านหลังมาดูด้านหลังนะครับสวยมากนะครับไฟส่วนด้านหลังของเขานะครับมีไฟสามดวงให้นะนี่เป็นดวงที่สามนะฮะเออไฟเบรกดวงที่สามเหมือนเทพสามตาในหนังเรื่องลองของที่แบบมันดึงออกมาเคยดูปะ <laughs> อาจจะเป็นดวงตาดวงที่สามในเรื่องลองของที่เขาดึงออกมานะเดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดูหรือเปิดเลยดีไหมเออเปิดเลยนะอ่ะด้านหลังเนี่ยฮะเบาะเนี่ยสามารถพับได้แบบหกสิบ สี่สิบหรือว่าจะพับแบบร้อยหนึ่งก็ได้อ่ะแบบนี้คือแบบหกสิบนะถ้าใครไม่รู้แบบนี้คือแบบหกสิบแบบนี้คือแบบร้อย อ่าก็คือพับแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะนี่ด้านหลังนะครับจริงๆตรงนี้ก็มีด้วยนะแต่ว่าขี้เกียจใส่เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ให้ดูแล้วกันทีหลังให้ดูตรงนี้ก่อนว่ามันเป็นยังไงก็พื้นที่ก็เก็บได้เยอะนะเออนั่งได้
Okay.
<laughs> เข้าไปเข้าไปนั่งได้นะเออจริงๆเข้าไปนั่งได้นะส่วนใครที่แบบว่าไปต่างจังหวัดกับแฟนสองคนอะไรเงี้ยชอบ outdoor แบบนี้ก็น่าจะได้อยู่ด้านหลังเลย <laughs> พับเบาะ อ่ะข้างในนะนี่ก็จะเป็นพวกปะยงปะยางฉุกเฉินต่างๆนะ อ่าใครปะไม่เป็นก็เปิด YouTube เอาไม่สอนสอนไม่ได้ นี่นะฮะก็อยากให้ดูตอนนี้เราเพิ่งได้ความรู้มาใหม่ด้วยในเรื่องของเม็ดองเม็ดอาร์คต่างๆนะนี่ดูนะฮะเม็ดอาร์ครอยน็อตนะฮะยังไม่เคยผ่านการขันใดๆนะฮะอันนี้ดึงดึงได้ไหมน่าจะดึงไม่ได้เนาะ <laughs> ขอบนี้ดึงไม่ได้ เดี๋ยวดึงให้ดูเดี๋ยวโชว์เพราะว่าเพิ่งเรียนรู้มาในวันนี้เอานี้เก็บก่อน เอออันนี้เก็บก่อนเดี๋ยวโชว์ป่ะเดี๋ยวไปดูกันที่ประตูเลยเดี๋ยวจะโชว์ดึงให้ดูเอออ่ะบอกก่อนนะว่ามีกันศาสตร์
Okay.
นี่เดี๋ยวจะดึงดึงดึงให้ดูนะโชว์โชว์ว่าเม็ดอาร์คเป็นยังไง
A few moments later.
ดูดิจะดึงได้ไหม
ดึงได้เลย
เออนี่ไงดึงได้แล้วอ่ะนี่เม็ดอาร์คโชว์ เขาจะได้ดูว่าเราดูเป็นคนมีความรู้นี่
อืม
ผ่านการชนมาแน่นอน
อ่าอ่าเก็บด้ว่ยเก็บด้วย
นี เก็บ <laughs> โอเคโอเคเก็บก่อนเดี๋ยวโดนด่าเออโอเค
นั่นแหละนั่นแหละ
อ่ะก็ดูมีความรู้ขึ้นมาแล้วว่าคลิปนี้ดูสอนแบบมีความรู้เนาะเออใช่ดูเป็นดูเป็นไม่ได้อีโบอีเบอีแก้วอีคำที่ไหนเขาจะมาดูคนเขาดูเป็นรู้ยังอ่ามาพามาดูด้านในดีกว่าเบาะนี่คือแบบสปอร์ตมากเลยนะเป็นเบาะผ้านะฮะชอบชอบความสปอร์ตที่แบบมันมีตรงนี้ขึ้นมา เหมือน feel แบบเก้าอี้ gaming อ่ะเออเออเออ
แข่งรถแข่ง
feel feel รถแข่ง feel รถแข่งด้วยนะฮะ ในพวงมาลัยเนี่ยก็เป็นสปอร์ตโคตรสปอร์ตเลยอะเท่ๆอะเหมือนแบรนด์แบรนด์หนึ่งละกันแบรนด์ใหญ่พูดไม่ได้เดี๋ยวเขามาฟ้องเอาเป็นแบบ multifunction ด้วยเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้เลยไม่ต้องไปสาระแนยุ่งกับอะไรตรงนี้สักเท่าไหร่เวลาขับรถอะให้โฟกัสที่ทางพอเออขอหากุญแจแป๊บนึงสตาร์ทโชว์สตาร์ทโชว์เปิดแอร์โชว์ด้วยเพราะว่าร้อนเออคันนี้เลขไมล์แบบน้อยมากเลยนะ
หมื่นหมื่นต้นต้น
ใช่ใช่ใช่นี่หน้าปัดมาดูใกล้ๆตากล้องมาขยับมาดูใกล้ๆนะฮะนี่เป็นแบบ แอล อี ดี นะฮะอ่าแล้วก็จะขึ้นต่างๆนะครับอันนี้เป็นโหมดแบบโหมดสปอร์ตเออใช่อันนี้ก็จะเป็นแบบ พวกปุ่มที่เวลาเราเออใช่ติดไฟแดงเวลาจอดติดไฟแดงใช่ไหมแค่เราเหยียบเบรกอยู่อย่างนี้ใช่ปะ รถมันก็จะดับเว้ยช่วยประหยัดน้ำมันนะแล้วก็พอเราเบรกออกปุ๊บกดคันเร่งปุ๊บเครื่องก็จะสตาร์ทติดเหมือนเดิมเออเนี่ยช่วยการประหยัดน้ำมันเนี่ยมันก็จะขึ้นตรงนี้ด้วย
ไปเลย แอร์จะได้ไม่ดับแอร์ไม่ดับด้วยนะระวัง
แอร์ไม่ดับแอร์ไม่ดับนี่ก็จะขึ้นตรงนี้ด้วยว่าเราเปิดใช้อยู่หรือไม่เปิดใช้นะครับอ่านี่อยากจะโชว์เลยนะว่าดู
Okay.
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เห็นเห็น
เออไมล์เท่าไหร่แค่หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบเก้ากิโลเมตรเออใหม่จริงใหม่จริงแบบขับไปไหนมาบ้างเนี่ยอยากรู้ขับขับแค่วนในหมู่บ้านหรือเปล่าเออนี่มันก็สามารถกดแบบ ดูได้นะว่าแบบเอ้ยเนี่ยน้ำมันเราเหลือไปได้อีกกี่กิโลอะไรเงี้ยเราสามารถกดเลือกได้เลยนะตรงเนี้ยเออก็คือแบบ happy I'm happy อยู่นะกับการที่ดูหน้าปัดแล้วก็ดูสปอร์ตมากขึ้นด้วยต่อไปนะจะเป็นเครื่องเสียงมาดูในเรื่องของเครื่องเสียงดีกว่าเครื่องเสียงนะฮะก็สามารถใส่แผ่น ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้เลยนะฮะจะมีช่องเสียบอยู่ตรงนี้ อ่า แอร์ก็จะเป็นแอร์ระบบอ่า manual นะฮะปรับมือเองเลยอยากได้เท่าไหร่ก็ปรับเองเลยหรือว่าจะปิดขับรถก็เรื่องของพวกเธอละกันเย็นเย็นมากเพราะวันนี้เป็นตอนที่ถ่ายที่แบบร้อนมากถ้าใส่เสื้อสีขาวมาคือเห็นเหงื่อแล้วน่ะเพราะร้อนจริงแอร์โอเคนะแอร์เย็นเลยฉ่ำเลยอ่ะด้วยความที่มันเป็นรถใหม่ด้วยแหละมันก็ต้องฉ่ำเนี่ยอืมถ้าใครอยากได้รถอะไรที่มันใหม่ๆอะไรเงี้ยก็ต้องมองคันนี้ไว้ก่อนแหละเพราะผ่อนก็สบายๆด้วยคือแบบถูกอ่ะใครที่แบบว่าเงินเดือนแบบหมื่นห้าอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ได้อ่ะมันมันถูกอ่ะเออผ่อนแบบสบายๆแล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นอีโคคาร์ด้วยน้ำมันก็โคตรถูกเออ ใช่ประหยัดน้ำมันวิ่งแบบไปไกลๆในมงในเมืองอะไรเงี้ยสะดวกสบายมากเลยอ่ะเกียร์เป็นแบบเกียร์ ซี วี ที เออเราสามารถกดโหมดสปอร์ตได้เลยอ่ากดตรงด้านข้างนี้แบบพวกที่แบบอยากขับเร็วๆออกต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็จะเป็นสปอร์ตแต่ว่าเปลืองน้ำมันนิดนึงเพราะมันจะกินน้ำมันเออ ใช่เอาไว้เร่งทรงเร่งแซงอะไรอย่างเงี้ย สำหรับคนที่แบบเอาใจขาแบบขับไวๆแต่ว่าเปลืองน้ำมันอยู่อันเนี้ยบอกเลยเพราะว่าก็ขับอยู่เหมือนกันเวลาแบบจะใช้เร่งแซงก็จะใช้นี้แหละ อืมมาต่อที่อันไหนดีอ่ะช่องเก็บของต่างๆดีกว่าไหมอ่ะช่องเก็บของ นี่ เก็บได้ book service เก็บไปอยากเก็บอะไรก็เก็บไป เออตรงนี้ก็จะมีกระจกให้ด้วยนะอ่ะเอาไว้แต่งหน้าก่อนลงไปทั้งสองฝั่งเลยไฟก็ยังใช้ได้ดีนะครับเพดานข้างบนนะฮะ ก็ใสสะอาดสวยงามนะเพราะว่าคันก่อนมีอ่าคุณพระมาลงยันให้เต็มไปหมดเลยก็ปลอดภัยแต่จริงๆใครซื้อคันนี้ไปลงลงยันก็ได้นะซื้อไปเองแล้วก็ไปลงยันเองเออไปเจิมเองเพราะว่าจะได้ปลอดภัย สำหรับใครที่แบบว่ากลัวสายมูเออสายมูจริงๆมันก็ต้องมีอ่ะสายมูอย่างเราก็ต้องมีเหมือนกันอ่ะด้านข้างประตูละกันด้านข้างประตูเนี่ยก็ทุกอย่างก็เป็นระบบไฟฟ้าหมดเลยแบบเออสบายอ่ะแทบจะเป็นง่อยอยู่แล้วไม่ต้องใช้อะไรมากมายเลยกดเอานั่นนู่นนี่อ่ะอันนี้ก็ล็อกกระจกเปิดปิด อ่าไฟฟ้าหมดเลยไม่ต้องมานั่งใช้มือมงมือหมุนนี่อันนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับกระจกมองข้างนะ อ่าสะดวกสบายจนจะเป็นง่อยอยู่แล้วเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการระบบการลื่นอ่าต่างๆเวลาฝนตกเนี่ยพวกสารแนขับเร็วเนี่ยก็ต้องกดอันนี้ไว้กันลื่นเออ
เวลาฝนตกฝนตก
มีแอร์แบ็กให้ด้วยนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวตายเผื่อรถชนปุ๊บมีแอร์แบ็กออกมาสองคู่หน้าเอ้ยหนึ่งคู่หน้าคนขับแล้วก็อ่าในฝั่งของผู้โดยสารเออไม่ต้องกลัวตายไม่ต้องกลัวตายทุกคนปลอดภัยแน่นอนมีมี safety belt ด้วยแล้วขับรถก็หัดใส่กันบ้าง
ก็คาดเออก็คาดกันด้วย
เออคาดกันด้วยไม่ใช่ไม่คาดเลยความกว้างเห
Okay.
เพราะมันเป็นอีโคคาร์ไงคนก็จะแบบเฮ้ยรถเล็กหรือเปล่า
รอ เอ อ ก็ถามว่าเล็กไหมด้านนอกเล็กด้านในก็โอเคนะด้านในนั่งแบบด้วยความที่เป็นคนขายาวแบบยาวเหมือนจะเป็นเปรตอยู่แล้วอ่ะคนชอบแซว มันก็รู้สึกว่าอืมโอเคนะนั่งสบายนะไม่ไม่ไม่ได้แบบว่าโอ้ยนั่งนั่งนั่งขับอยู่อย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่อ่ะ
ปรับเบาะปกติเท่านี้
ใช่ ปกติปกติก็เท่านี้เลยเออนั่งแบบสบายนะด้วยความที่รถมันเล็กด้วยอ่ะชอบนี่เป็นคนชอบรถเล็กเพราะแบบไปไหนมาไหนสบายแอบแม่ได้สบายเลย
ปล่อยงานเออคันนี้เครื่องเครื่องเบามาก
เออ ใช่คันนี้เครื่องเบามาก
นี่สตาร์ทอยู่
เออแอบ <laughs> อันนี้คือสตาร์ทอยู่นะคือถ้าสมมติว่าใครที่อยู่กับพ่อกับแม่อย่างเงี้ยอยากแอบออกไปเที่ยวกลางคืนคันเนี้ยคือเงียบมากที่เสียงดังที่สุดก็คือน่าจะเป็นเสียงรั้วบ้านมึงนั่นแหละ <laughs> ต้องต้องเงียบจริงๆ
อันนี้คือเอาเรื่องตัวเองมาพูดล้วนๆนะครับ
เออ เอออันนี้คือเอาเรื่องตัวเองเพราะโดนแม่จับได้เวลาแอบออกไปเที่ยวตอนคืนแต่ถ้ามีรถคันนี้น่าจะ หมดปัญหาไปได้น่าจะกลับมาทันอยู่ตอนเช้าเออแต่ด้านหลังเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้สบายขนาดนั้นอ่ะเดี๋ยวลองไปนั่งให้ดูไหมเออนั่งให้ดูดีกว่านี่อาที่เปิดประตูนะฮะก็จะอยู่ตรงนี้ด้วยเผื่อบางคนอย่างตอนแรกอ่ะคนโง่อย่างเราเนี่ยแหละไปหาจับตรงนี้เออ
ใครหาประตูไม่เจอ
ใช่อยู่ตรงนี้นะหาประตูไม่เจออืมก็เล็กนะด้านหลังเล็กอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเอาจริงๆอ่ะคือการที่จะขับรถเล็กขนาดเนี้ยเราก็ต้องคิดแล้วว่าคนนั่งก็ประมาณสองคนถ้าสมมุติว่าบ้านมีครอบครัวแปดคนจะมาซื้อคันนี้มันก็ไม่ใช่เออเออมันก็ต้องไปนั่งคันอื่น ซี อาร์ วี เอช อาร์ วี อะไรอย่างงี้แต่เนี้ยมันก็เหมาะสำหรับสองคนเออสองคนสามคนอะไรอย่างเงี้ยถ้าอยากได้เยอะๆขนาดนั้นแนะนำซื้อคันอื่นถ้าอยู่กันสองคนหรือคนเดียวอ่ะคันนี้เพราะมันก็ขนของต่างๆอะไรเงี้ยได้เยอะนะเพราะว่าเคยมีคลิปอยู่ขนของเจ็ดอย่าง เจ็ดถึงแปด อย่างใส่ในรถสวิฟอ่ะโอเคนะเออเดี๋ยวทิ้งลิงก์มาให้ดูตรงนี้นะอันนั้นอาจจะเรียบร้อยนิดนึงนะแต่อันนี้อาจจะแบบเปลี่ยนธีมใหม่เพราะอยากให้ทุกคนแบบเข้าถึงเราได้มากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะจริงๆสันดานก็ไม่คนแบบนี้แหละอันนั้นคือการแสดงแสดงให้มันดูให้มันดูเรียบร้อยอันนี้คือสันดานจริงๆแล้วอ่ะไปต่อกันที่ด้านหน้าไหม
เครื่องเครื่อง
เออด้านหน้าห้องเครื่อง อ่ะเปิดแล้ว เปิดให้ดูนะเปิดง่ายแต่ว่าแอบแอบตื่นเต้นว่าจะร้อนอยู่หรือเปล่า
ไม่ร้อนพี่ ไม่ร้อนหรอก
เออไม่ร้อนไม่ร้อนเท่าไหร่ไม่ร้อนเท่าไหร่ได้อยู่อ่ะก็นี่เปิดออกมาตรงนี้วางปั๊บอ่า มาดูห้องเครื่องใกล้ๆเลยดีกว่าเครื่องเนี่ยเป็น หนึ่งจุดสอง นะฮะ Dual Jet ใหม่กิฟเลยโคตรใหม่เลยนะโคตรใหม่เลยรถปี สองพันสิบแปด แล้วด้วยความที่ไมล์อ่ะไมล์น้อยด้วยแค่ หมื่นหกพัน กว่าๆเองดูรอยเม็ดองเม็ดอาร์คต่างๆได้เลยนะว่า น็อตเราเนี่ยไม่เคยขันออกมาเออไม่เคยขันออกมาไม่เคยถอดมันออกมาทำนั่นทำนี่นะไม่เคยผ่านการชนหนักมาเครื่องก็คือสวยงามนะฮะอันนี้ก็จะเป็นฉนวนกันความร้อนนะไม่เครื่องร้อนมากนี่ตรงนี้ก็ห้ามเอามือไปจับนะถ้าใครเอามือไปจับก็คือคนโง่เออตอนนี้คือร้อนร้อนเลยแหละอย่าเอามือไปจับใช่โครงสร้างยังเดิมๆอยู่เลยนะฮะนี่จะดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับโครงสร้างเดิมนะครับ นะ เดิมๆเลยทั้งสองฝั่งเลยนะเดิมๆเราไม่จกตาอยู่แล้ว น้องตากล้องกระซิบบอกมาก็คือแบบถ้าสมมุติว่าคนซื้อคันนี้ไปเนี่ยแล้วไปแบบไปหาดูว่าเอ้ยมันเคยโดนชนมาจริงหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าไปหาดูแล้วเจอนะก็กลับมาหาเราเราซื้อคืนเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เออ เพราะเราซื้อคืนแน่นอนอยู่แล้วเออมานั่งนั่งหาได้เลยวันมาดูรถอะมานั่งดูเลยเดี๋ยวเราจะปิดให้ดู วิธีการปิดนะสอน <laughs> ทั้งที่ตัวเองยังปิดไม่เก่งเลยนะ อ่านี่ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละรถของคันนี้นะฮะรถของทางเต็นท์เรื่อยๆนิดนึงรถของทางเต็นท์เราเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้อ่าสีสวยสีแดงใครที่ถูกโฉลกกับสีแดงควรซื้อมากเพราะว่าสีแดงเป็นสีของความมั่งคั่งหรือเปล่าใช่ไหมแต่เนี่ยถูกกับสีแดงเพราะว่าชอบชอบสีแดงรู้สึกว่ามันดูรวยดีเวลาถึงแม้ว่ารถราคาถูกเนี่ยแต่ขับไปแล้วดูรวยแน่นอนไม่ว่าจะเป็นข้างในข้างนอกเออพวกที่ชอบถ่ายรูปลง story ไอ จี อะไรอย่างเงี้ย เออ ต้องถ่ายกับคอนโซลเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องถ่ายกับอ่าพวงมาลัยรถนะแบบถือแก้วกาแฟสตาร์บัคอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ถ่าย story ดีเพราะว่ามันดูรวยมันดูแพงดี <laughs> อ่ะวันนี้ก็เป็นประมาณนี้แหละนะฮะเรามาสรุปกันเลยดีกว่านะครับ Suzuki Swift นะฮะ หนึ่งจุดสอง จี แอล นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะฮะ ราคามือสองนะ ราคาของเราเนี่ยอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเนี่ยก็สบายๆมากๆนะฮะ เริ่มต้นที่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง ราคามือหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ ห้าแสน ห้าแสน เท่าไหร่นะ อืม ห้าแสนสามหมื่นหกพัน บาท ก็ลองคิดดูเอาว่าราคามันถัวเฉลี่ยต่างกันขนาดไหน จริงๆมันก็เหมือนมือหนึ่งนะ ผ่านมาแค่อ่าสองปีป่ะประมาณ สองถึงสาม ปี ยอดไมล์เนี่ยแค่ หมื่นหกพัน เอง ก็ลองคิดกันดูดีๆนะว่าอ่าเราเนี่ยไหวเท่าไหน เออ และอีกอย่างหนึ่งมีฟรีดาวน์ด้วยถ้าเครดิตดี เครดิตดีจริงมาหาเลย พวกเครดิตที่ว่าไม่ดีอ่ะไม่ต้องมาหรอกเพราะมาไงก็ผ่อนไม่ได้ เออ พวกดีๆอ่ะมาเหอะมีฟรีดาวน์ให้
Okay.
อืม ก็โอเคเป็น feel ประมาณนี้นะฮะทุกคนก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะฮะว่าคันใหม่เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ว่าเออมีรถเข้าใหม่นะสองคันเดี๋ยวจะพาไปดูในคลิปหน้าละกัน โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ